สวัสดีค่ะ พบกับช่องโหราวาไรตี้และดิฉันแพรวพยากรณ์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ประจำที่ หนึ่งถึงเจ็ด สิงหาคม สองห้าหกห้า ให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์โดยใช้หลักการลัคนาตามหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาคุณก็สามารถใช้ราศีในการรับฟังได้นะคะ สำหรับการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกในสัปดาห์นี้นะคะ ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนของคุณนั้นยังโคจรอยู่ในเรือนอริค่ะ อยู่ร่วมกับดาวพระราหูเจ้าเรือนพันธุคู่ธาตุลมนะคะ ก็เป็นสัปดาห์ที่การงานของคุณนั้นยังมีเรื่องของเงื่อนไขที่เกี่ยวกับเวลาเข้ามาบีบบังคับให้คุณต้องทำงานให้เสร็จตามกำหนดค่ะ และสัปดาห์นี้นะคะ งานก็ค่อนข้างจะเยอะค่ะ ทั้งงานที่เข้ามาใหม่ๆนะคะ แล้วก็งานที่ต้องคอยแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยค่ะ ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ โคจรเป็นมหาจักรอยู่ในภพสุภะทำมุมตรีโกณร่วมธาตุน้ำกับชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ ส่งผลให้คุณนะคะจะมีความสำเร็จในเรื่องของชื่อเสียงค่ะ และชาวลัคนาราศีพิจิกที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะ ทั้งงานที่ต้องติดต่อกับชาวต่างชาติโดยตรง หรือว่าทำงานในบริษัทของชาวต่างชาติก็ตามค่ะ คุณจะได้รับความสำเร็จดีนะคะ แต่งานก็เยอะค่ะ และในสัปดาห์นี้นะคะ ดาวพุธเจ้าเรือนลาภะและเจ้าเรือนมรณะยังโคจรเป็นราชาโชคอยู่ในภพกรรมะเรือนการงานค่ะ เล็งกับดาวเกตที่โคจรอยู่ในภพพันธุร่วมกับดาวเสาร์นะคะ การติดต่อการเจรจาต่างๆ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาให้การช่วยเหลือสนับสนุนค่ะ หรือว่าได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ทำให้คุณจะได้รับโอกาสดีๆในเรื่องของการงานในแบบที่คุณไม่คาดคิดค่ะ แต่ว่าการสื่อสารการเจรจาในสัปดาห์นี้นะคะ จะต้องอยู่บนพื้นฐานของความน่าเชื่อถือ ต้องพูดจาดีๆมีหลักการ แล้วก็มีความชัดเจน แล้วก็ต้องมีความมั่นใจค่ะ และสิ่งที่ต้องเตือนชาวลัคนาราศีพิจิกในสัปดาห์นี้นะคะ ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนของคุณนั้นที่ไปโคจรอยู่ในเรือนอรินะคะ ให้ระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายแล้วก็อุบัติเหตุต่างๆด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ ดาวพฤหัสบดีเจ้าเรือนการเงินและเจ้าเรือนปุตตะของชาวลัคนาราศีพิจิก โคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพปุตตะ โยกกับดาวอาทิตย์คู่มิตรใหญ่นะคะ แล้วก็ทำมุมตรีโกณร่วมธาตุน้ำกับลัคนาราศีพิจิกค่ะ การเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกในสัปดาห์นี้จะดีขึ้นกว่าช่วงสัปดาห์ก่อนค่ะ จะมีเงินเข้ามาให้ใช้จ่ายตลอดทั้งสัปดาห์นะคะ แต่คุณเองก็ยังคงต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่ายของตัวคุณเองนะคะ และสัปดาห์นี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ มีเกณฑ์จะมีโชคดีจากการเสี่ยงโชคด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกในสัปดาห์นี้นะคะ ดาวศุกร์ดาวเจริญปัตตนินะคะ โคจรไปอยู่ในเรือนของดาวพุธคู่ธาตุน้ำ และในภพปัตตนินะคะ มีดาวมฤตยูโคจรอยู่ค่ะ สำหรับคนโสดในสัปดาห์นี้นะคะ มีโอกาสจะพบรักจากโซเชียลจากออนไลน์ค่ะ ส่วนคนที่มีคนรักมีคู่อยู่แล้วนะคะ ความรักของคุณทั้งคู่ยังมีความสุขดีค่ะ แต่ช่วงนี้คุณกับคนรักอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันนะคะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ และถ้าคุณชอบคลิปคำพยากรณ์นี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้โหราวาไรตี้และแพรพยากรณ์ด้วยนะคะ แต่ถ้าคุณอยากรับฟังคำพยากรณ์จากช่องโหราวาไรตี้ กดติดตามเอาไว้นะคะ เพราะเราจะลงคลิปคำพยากรณ์ให้คุณฟังทุกสัปดาห์ค่ะ